มาทดลองตกปลาสระใหม่กันค่ะทุกคนลุ้นกันนะคะว่าจะได้ไหมเย็นนี้จะมีอะไรกินไหมขึ้นอยู่กับตรงนี้ละค่ะว่าไม่ได้นะตกยากเหมือนกันนะเนี่ยพ่อบอกว่าสระเนี้ยมีปลาช่อนเยอะไม่รู้เยอะจริงหรือเปล่าตกจนคอแห้งอะทุกคนเด็กๆก็มาให้กำลังใจด้วยนะคะและแล้วในที่สุดเราก็เริ่มมีความหวังรอบเนี้ยเหมือนจะได้มาด้วยกำลังทำหน้าเสียเลยรู้สึกเหมือนมีอะไรกระตุกเบ็ดพอขึ้นมาเฮ้ยทุกคนเอ้ยทั้งครอบครัวจะพอกินไหมเนี่ยได้ปลานิลซะอีกแต่ทำไมมันติดแต่เบ็ดพี่เบียร์เนี่ยคนเรานี่ดวงไม่เท่ากันหรือว่าตกไม่เก่งของจอยไม่ติดเลยของพี่เบียร์ติดหลายตัวมากของพี่เบียร์คาดว่าน่าจะได้ประมาณ
มัน ค่ะ เนี่ย และ ค่ะ กับ ค่ะ แต่ เอ้ย ค่ะ มาก
3-4 ตัวได้อันเนี้ยแกถ่ายไว้เองนะเพราะว่าจอยบอกว่าตกไม่ได้เลยแต่พี่เบียร์มาตกทีหลังได้ปลามาแล้วเรามาเก็บผักไปนึ่งกันค่ะนึ่งใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหรือว่าเขาเรียกว่านึ่งสมุนไพรบอกเลยว่าอร่อยมากที่บ้านจอยมีบวบด้วยนะคะแล้วดูมะเขือดีต้นกระติ๊ดเดียวออกลูกแบบเยอะมากอะทุกคนเราก็ทำการเก็บไปใส่นึ่งปลากันเลยสมุนไพรที่เราจะใส่นึ่งปลาก็จะมีพวกตะไคร้หอมพริกกระเทียมใบมะกรูดเติมเกลือแล้วก็น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะเพื่อความนัวจะยัดไส้เข้าไปข้างในหรือว่าโรยรอบตัวปลาก็ได้จะทำแบบใหม่นะคะกินง่ายไม่มีก้างด้วยทำตามกันได้นะแบบเนี้ยอร่อยจริงๆปลาเนี่ยจะเข้าเครื่องมากเลยไม่ต้องคอยแกะก้างด้วยนะคะเตรียมปลาเสร็จแล้วก็เอาผักที่เราเก็บมาเนี่ยเอามาใส่นึ่งกันเลยแล้ววันนี้เราก็ได้กับข้าวเย็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงเม้นมาเลย
ค่ะ อะ ค่ะ มาก ออก คน ค่ะ หอม อันนี้ ไปลอง คือ ค่ะ ค่ะ และ